ออกประตูได้นะ เข้ามาครับเพื่อที่จะมาวางนะครับยังไม่ข้ามนะครับ ทางด้านเทคนิคกันทรลักษ์ครับ ก็เข้าไปวางเตียงที่สี่เรียบร้อยนะครับ เตียงที่สี่เรียบร้อยแล้วกลับไปรับถาดยา ในห้องจ่ายยาเพื่อมาวางที่ ห้อง วี ไอ พี เซกาโรบอทเซกาโรบอทว่าไงครับวางไปหนึ่งเตียงแล้วนะครับ วางไปหนึ่งเตียงแล้วเจ็ดสิบคะแนน นะครับวางถาดยาห้าสิบบวกเช็คอุณหภูมิอีกยี่สิบคะแนน กำลังมองหาเตียงที่สองนะครับ วิไลเทคนิคกันทรลักษ์นะครับ กำลังจะขึ้น ทางต่างระดับครับ หน้าโรงพยาบาลครับเพื่อจะมาห้องจ่ายยาเป็นไงครับนี่ขับเคลื่อนสี่ล้อครับ กลับลงมาเข้าได้ไหม มาถึงห้อง วี ไอ พี แล้วครับ ภารกิจห้อง วี ไอ พี นี่วางถาดยาเสร็จกลับถึงที่นี่รับหนึ่งร้อยยี่สิบคะแนนนะครับ รวมกับสองร้อยแปดสิบก็จะเป็นสี่ร้อยคะแนนเต็มวางได้ไหมครับ วางได้ไหมได้แล้ว ทางด้านเซกาเซกาโรบอท วางไปแล้วสองเตียง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบคะแนน โดนตัดคะแนนอีกสิบคะแนนครับเหยียบเส้นแดงครับ วิไลเทคนิคกันทรลักษ์กำลังจะพยายามเดินทางกลับไหวไหม ได้ ห้ามไปแล้ว เซกายังวางอยู่ที่เตียงสามนะ เซกาต้องเอาคะแนนอีกเจ็ดสิบ เมื่อสักครู่นี้ติดลบไปสิบแล้วนะครับ ล้อเลยไปเหยียบเส้นนิดนึงนะครับ